สวัสดีครับ วันนี้เกตซ่าพาตะลุยนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันที่บึงปลาบึกนะครับเราจะมาดูกันว่าดีกันหรือเปล่านี่ครับมากันนะไกลนะครับ เอาดูกล้องหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
บรรยากาศกัน สักนิดนึง มาแล้วครับ
ซ้ายตัวนะครับ
ลากกันมานี่เลยนะ จะเหยียบคันเบ็ดแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับนะนะมาดูกันว่าตัวใหญ่หรือเปล่า ไม่ให้ดูช็อตวิ่ง ไม่ทันดูนะครับ มาติดตามต่อกันเลยครับ
เอ็มกิสปินเดี๋ยวมึงได้เจอของจริงยิ่งกว่านี้อีก
ดูครับ ความรู้สึกนะไกลเป็นไงบ้างครับ
ปวดแขนนี่เล่นได้ขนาดนี้
ปวดแขนนะครับปวดแขนในตีเหยื่อครับไม่ได้ว่างานป่านะครับ
ไม่ใช่เยื่อฟ้าหรอก
ตีเหยื่อไปร้อยตีเหยื่อไปร้อยกว่าครั้งแล้วครับ งานไปสองตัว มาเรามาติดตามต่อครับ ตั้งเหยื่อตีกันอีกสักรอบนึงเราก็จะพักกินข้าวกันเราค่อยมา มาตกต่อครับ
ต้องสุดผักเว้ยไม้นี้
มาดูครับ
ไกด์จะตี ไปถึงพักป่ะ ไปนู่นเลยครับ ออกไปนู่น ฮะ ไปมาตีใหม่ครับ เป็นผมไม่ทำงานนะฝนตกครับผมจะไม่ค่อยออกไปกลัวฝน ตกครับทุกคนทุกคนตกแก่ๆนะไม่ทำให้เป็นไข้ได้ เราส่งให้นักไกด์ไปเก็บเบ็ดแทนเก็บเบ็ดตีเบ็ดกำลังห้าวครับ ปวดแขนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปนี่กินคันนี้ว่ากระเด้งกระดอนเลยอะ ไปเบรกไม่สุดเลยอะ ทำไมได้กินคันนี้ไปได้ไงแข็งหัวขับมาแน่นอนได้ดีอะไปเบรกเล่นแม่งยี่ตัวแค่นี้ แต่เป็นสายใหม่ครับเปลี่ยนเป็นสาย E แล้วเป็นสาย N ยังไม่โดนเลยครับคันนี้ มาติดตามต่อครับเดี๋ยวไม่ต้องโดนนะครับ เดี๋ยวมีภาพจะช็อตเด็ดๆเอามาให้ดูครับนะ ชิ่งข้างมันไม่กินแล้วเปลี่ยนเป็นชิ่งล่างมั้ย กินแล้วเป็นชิ่งข้างนี่มันนี่แล้วนะครับทุกคนมันสุดแล้วชิ่งข้างมันตัวกินแล้ว แต่มันไม่กินแล้วก็โดนแล้ว แค่นี้ แต่มันต้องโดนครับนะ เป็นที่ลูกนะครับเป็นเป็น เห็นพักนะดูกันทุกคน เกือบถึงแล้วครับ นี่ครับมาคู่กันสองคันมาดูกัน ยอดเวลี่กู
ทุกคนเห็นไหมเห็นปลาขึ้นไหม
มันจะตัวเล็กๆอะเยี่ยมยิ่งดี ปัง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 เข้าไป
ก็ได้ครับมันก็กินอยู่กินอยู่เรื่อยๆรอบๆบ่อมันก็กินนะครับ บรรยากาศนะ อะไรงัดไปตัวเดียวนะไกด์ว่าหอบขึ้นนะครับหอบขึ้นเลยเหรอ ใส่หัวแล้วครับเป็นไงนะไกด์เป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกอยากเยอะอีกอะ นุก มันไม่กินน่ะ
เอาครับดูบรรยากาศ ดูฝนมันลงปล่อยๆตลอดเลยนะครับแดดมันไม่ค่อยออก
กูก็ว่ายน้ำลงไปเอาเบ็ดเกี่ยวหัก
ถ้าแดดออกอะ
อยู่บ้าน
แดดออกมันจะกินดีกว่านะครับ แต่ความรู้สึกผมนะ มันเงียบ
ถ้าเป็นแถวบ้านเรามันจะเป็นบ่อล้างเลยไง พังเลยแก
มาดูต่อครับนะนะมาดูต่อกันว่า มันจะกิน กันตอนไหนนะครับมาดูกันครับ กินข้าวก่อนครับนะนะ บรรยากาศฝนเริ่มฝนเริ่มหยุดแล้วเห็นไหม น้ำเริ่มไม่มีเม็ดฝนแล้ว
ตอนนี้หน่อย
มาครับกินข้าวกันมาไกด์กินข้าวกันอะไรครับ
พาพาปลาหมึก
ชูนะครับ กินข้าวนะครับกินข้าวนะครับทุกคน เราเรามาติดตามต่อกันว่าหลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว จะได้อีกกี่ตัวนะครับดู
จะหานี่สองถุงนะครับ ซื้อขนมปังมาสองถุงเอาครับเรามาติดตามกันไป
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ มาอีกช็อตแล้วครับ
แวนมาหา
อืมไอ้แบบวิ่งออก
หนึ่ง เฮ้ย หนึ่งสอง
อืม
เฮียตัวสั้นปุกลุกเลย ก็กูพังเลย คุย
ตัวสั้นปุ๊กเลยครับปลา เดี๋ยวครับทุกคน
อาบัก อาบัก โอ้ยกัดนิ้วโอ้ย โอ้ย โคตรน่ารักอะ
ปลากระปุกครับ บึกกระปุก บึกกระปุกครับทุกคน บึกกระปุกครับ ดูบรรยากาศครับยามเย็น ตอนนี้ก็ หกโมง
เอาอีกแล้วครับ
หน่อยๆ ไปแล้วครับเพื่อนๆ กินอยู่คันเดียวเลยครับเพื่อนๆปลาแหวนครับปลาแหวน ปลาแหวนครับ
ระวัง
จะไม่อยู่ห่างใหญ่ครับ เอาตัวหญิงกันครับทุกคน ห่างมันใหญ่กำไม่มิด ต้องยกหรือป้ากับใต้ ไหวจะไหว
แรงดีเกิน โอ้โห
มาดูกันต่อครับ ตีไปแล้วนะทุกคน ดูกันครับ ไปแล้วครับทุกคน อีกแล้วครับ
ไปสอง โอ้ ที่เบรกไหลจังวะไม่กล้าดันกลัวปลาหลุด
หมุนนี่นะครับไปหน่อยดิ เขาบอกการตั้งเบรกต้องหมุนเข้าไปเลยไม่ต้องคลายออกมาวัดแล้วครับทุกคน นะครับตัวอีกแล้วครับ นี่ครับมาช่วงเย็นนี่ครับ กินกันน้ำเลยครับช่วงเย็น
เหนื่อยเลยครับแดดช่วงเย็นกูเหนื่อยตายเลยตอนนี้
กินเข้ามุมเลยครับ ดูกันครับว่าตัวใหญ่หรือเปล่า ไซส์ขนาดไหนดูกันครับ
สวยสวย เฮ้ย สาม
นะครับมาแล้วเม็ดฟอดกันเลยทีเดียว ดำดินมาเลย
เจอวะ มีสามก็สองเหรอวะ
คนก็หมดครับปลายังไม่หมดเลย วิ่งอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้วครับทุกคน ไม่ยอมไม่ยอม นี่คือเล็กๆเลยนะแม่ ดูคัน ไม่ยอมครับดูมาดู
มันจะแค่ไหนกันเชียวโดนครับ
ดูปลาดูปลา ตีมาเลยครับ
สวย ตัวสวย
มานะครับครับ
เพิ่ง
อืม
หนึ่งสอง สองโลบอกแล้วไม่มีผิด
ไม่ถึงเลย
มันคักเลยอะ
มาติดตามกันต่อครับ ว่า มันจะมาอีกหรือเปล่า ดูนะครับทุกคน ยังไงนะครับ แต่ก็พอได้ภาพนะครับได้ภาพได้ ให้เพื่อนๆดูนะครับได้ภาพ ช่วงปลากินได้วัดได้งัดนะครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับทุกคน เอาอีกแล้วครับทุกคน ปลาทุกคน มานปะครับทุกคนมานมาน มาดูกันครับ บรรยากาศนะครับ การยามเย็นวิวสวยๆนะครับ งัดหน้าดูครับงัดหน้าดู งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดเข้าไปครับงัดเข้าไปทุกคนดูมาดูกันครับว่าตัวใหญ่หรือเปล่าดูกันทุกคน จะไม่ยอมเข้าง่ายๆโตน่าจะโตหน่อยครับ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
วิ่ง
อ่านะครับหน้าหน่อย
มัน ระวังเลย สองโลนะ สองโลได้แน่นอนตัวเนี้ย สองแน่ๆ เพราะ ไอ้เนี่ยสองแน่ๆตัวเนี้ย สองเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดูใหญ่ๆอ่ะ
มาดูครับ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก
ดูไซส์ดูไซส์ดูให้เพื่อนดูไซส์ชัดๆนะครับ
นี่เป็นไง นี่ จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชม
อ้าว
เจ้าของช่องได้เยอะเลยนะครับตัวแรก ทั้งวัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
มาครับ น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวเราก็จะปิด เราก็จะกลับมากันมืดแล้ว ดูตัวนี้กัน
มาไหนแล้ว ใหญ่นี่หว่า ขึ้นน้ำใหญ่
ใหญ่อะ
มาไหนแล้ว อะไรให้ป่าออก อย่าไปโหม ให้มันออกได้ให้มันออกไป
มันออกนะมีสิทธิ์ได้สู้บ้าง
ครับจะขึ้นแล้วนะครับ ไปอีกแล้ว มือตื้อๆเลยตอนนี้
มันอยู่ยืนริมในหน่อยบังไฟ มาครับ นี่ก็ได้เวลาสมควรแล้วมืดแล้ว เมื่อกี้ปลากินกำลังวัดกำลังอัดมาเลย ตัวแรกอีกคันหนึ่งกิน นะไกด์คนถ่ายถ่ายกล้องถือกล้องถ่ายให้ ต้องวางกล้องไป <coughs> วัดคันตัวเอง ก็เลยไม่ได้เห็นปลาตอนที่ เข้าสวิงตอนตักเลย แต่เราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ให้ดูแล้ว หลายๆช็อตนะครับที่ปลากินแล้วก็วัดแล้วอัดไม่ได้เห็นช่วงจังหวะที่ปลามันกิน ตอนที่ปลามันลากออกไป หลายๆหลายๆช็อตหลายๆรูปแต่เราก็ได้รูป สวยๆมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็เวลาสมควรเดี๋ยวก็จะเก็บจะเลิกกันแล้ว เดี๋ยวก็ จะลงรูปมาให้ดูนะครับที่ที่ตกได้วันนี้นะว่ากี่ตัวกัน อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเกตซ่าพาตะลุย เปิดช่องใหม่นะครับ จะเริ่มทำอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอาครับอันนี้ได้เวลาสมควร ไปก่อนครับสวัสดีครับ